ลดรอบปั๊มนมแบบใดนมแม่ไม่ลด แล้วถ้าลดรอบแล้วนมหดกู้นมแม่กลับมาอย่างไรบอกหมดคลิปนี้ค่ะ จะต้องลดรอบปั๊มนมเมื่อไหร่ดีแม่ก็เมื่อลูกของคุณแม่นะคะ อายุ 6 เดือนขึ้นไป เพราะว่าเมื่อลูกอายุ 6 เดือนนะคะ ลูกจะต้องกินอาหารเสริมตามวัย1มื้อ เมื่อลูกกินอาหารเสริมตามวัย1มื้อนะคะ ลูกก็จะต้องลดการกินนมลง 1 มื้อเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะมีสต็อกนมแม่นะคะ เพียงพอนะคะคำว่าเพียงพอนี่คือมีสต็อกนมแม่นะคะราวๆประมาณ 100 ถุง และแต่ละถุงนะคะ บรรจุนมนะคะ ประมาณ 6-7 ออนซ์นะคะ ถ้ามีสต็อกนมแม่นะคะ เพียงพอประมาณนี้นะคะ คุณแม่จะลดรอบปั๊มนมลงก็ได้ก็คือ เชื่อว่าแบบมันเหนื่อยเนาะ ถ้าสมมติว่าแรกคลอดมาจนถึง 6 เดือนนะคะ ปั๊มนมถี่ทุก 3 ชั่วโมงเลยนะคะ ในวันหนึ่งก็อยากที่จะค่อยๆ ลดปริมาณนมลง หรือว่าคุณแม่บางคนนะคะ มีปริมาณสต็อกนมแม่นะคะ ที่เพียงพอใจแล้วก็จะค่อยๆ ลดปริมาณนะคะ ในการที่จะปั๊มนมลงก็สามารถทำได้ แล้วเราจะลดรอบในการปั๊มนมลงอย่างไรทำให้นมแม่ของเรานะคะ ไม่ลดน้อยลงหดจนน่าตกใจนะคะ ก็ให้คุณแม่ทำดังนี้ค่ะ หากเดิมที่เราปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมง ก็ให้เรานะคะ ขยับนะคะไปปั๊มนมนะคะ ทุก 4-5 ชั่วโมงนะคะกำลังดีเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราปั๊มนมในแต่รอบเสร็จแล้วนะคะ แนะนำคุณแม่บีบนมด้วยมือต่อนะ ก็คือทำให้นมหาออกเกลี้ยงเต้าให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ปั๊มนม PP นะคะ อย่างน้อย 1 ครั้งต่อวันนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ปริมาณน้ำนมของเราก็จะไม่ได้ลดน้อยลงหดจนน่าตกใจนะและก่อนที่เรานะคะจะเริ่มปฏิบัติการนะคะเนาะลดรอบในการปั๊มนมลงนะคะ2อาทิตย์ก่อนนะที่เราค่ะวางแผนว่าเราจะลดรอบในการปั๊มนมลง ให้เราค่ะจดปริมาณน้ำนมแม่นะคะ ในแต่ละวันว่าเราได้ปริมาณนมแม่ประมาณเท่าไหร่ เช่นถ้าสมมติว่าก่อนหน้านะคะที่เราจะลดรอบนะคะ เราปั๊มนมได้เฉลี่ยวันละประมาณ 30 ออนซ์ ทีนี้หลังจากที่เราค่ะเริ่มปฏิบัตินะคะภารกิจในการที่จะลดรอบปั๊มนมนะคะ ก็ให้เราจดนะคะว่าในแต่ละวันเราได้นมปริมาณเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าก่อนที่เรานะคะจะลดรอบเราได้วันละ 30 และภายหลังจากที่เราลดรอบปั๊มนมไปแล้วเนี้ยค่ะ เราได้ปริมาณน้ำนมเฉลี่ยวันละประมาณ 27-28 ออนซ์ต่อวันก็คือถือว่าโอเค แต่ถ้าเรานะคะเนาะลดรอบในการปั๊มนมลง แล้วเราเจอว่าปริมาณน้ำนมของเรานะคะ ลดน้อยลงหดจนน่าตกใจนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนมแม่ของเรากู้กลับมาได้เสมอนะคะเพียงแค่คุณแม่ค่ะ จะต้องกลับมาปั๊มนมนะคะ ให้บ่อยมากขึ้นปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงนะคะควบคู่กับการปั๊มนมแบบ PP วันละ 1-2 ครั้งนะคะทำแบบนี้ประมาณ 1 เดือนนะคะนมแม่ก็จะกลับมา แล้วถ้าเราวางแผนนะคะ ว่าจะลดรอบปั๊มนมอีกนะคะ ก็สามารถลดรอบในการปั๊มนมในครั้งต่อไปได้นะคะ หลังจาก 1 เดือนนี้ทำได้ค่ะ